โซลาร์เซลล์เกรดส่งออกยุโรปต้อง Randy เลยครับผม ตัวนี้เป็นสปอตไลท์รุ่นสเปกตรัมรับประกันให้ สอง ปี อายุการใช้งาน ห้า ปีขึ้นไป เริ่มต้นที่ตัวเล็กราคาหลักร้อยครับ ตัวนี้ หกสิบ วัตต์แบตเตอรี่ หกพัน นะครับผม แผงโซลาร์เซลล์ สิบสอง โวลต์ ห้า วัตต์เนาะสายลำแผงยาว ห้า เมตรเลยครับผม ทุกรุ่นเลย ตัวนี้ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับผม แบตเตอรี่ หนึ่งหมื่นสองพัน มิลลิแอมป์แผงโซลาร์เซลล์ สิบห้า โวลต์ หก วัตต์นะครับผม ตัวนี้คือรุ่นขายดีครับ สองร้อย วัตต์ แบตเตอรี่ หนึ่งหมื่นแปดพัน มิลลิแอมป์มาพร้อมกับแผงโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่ ยี่สิบห้า โวลต์ หก วัตต์นะครับผม ตัวนี้ สามร้อย วัตต์นะครับผม แบตเตอรี่ สองหมื่นสี่พัน มิลลิแอมป์มาพร้อมกับแผงชาร์จใหญ่ๆ สามสิบห้า วัตต์ หก โวลต์ ตัวนี้ ห้าร้อย วัตต์ แบตเตอรี่ สามหมื่น เลยนะครับ มาพร้อมกับแผงโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่ สี่สิบห้า วัตต์ หก โวลต์ ชาร์จแบตเตอรี่เร็วขึ้น สอง เท่าทุกขนาดไซส์ วัสดุเป็นอลูมิเนียมทุกตัวเลยนะครับผม เปิดปิดออโต้ สว่างค้างถึงเช้า รับประกันให้ สอง ปี สนใจสินค้าคลิกตะกร้าเหลืองตอนนี้ได้เลยครับ